กลับมาเข้าสู่รายการ T-POP Stage นะคะของสัปดาห์ที่แล้วเนาะวันนี้เราจะมาทำ reaction เป็นศิลปินคุณพ่อท่านหนึ่งของวงการเพลงร็อก
อืม
เนาะก็ยังเป็นตำนานแล้วก็ยังมีผลงานต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
ใช
คือไม่ใช่แค่ตำนานก็ยังเป็นตำนานของวันนี้อีกด้วย
่ เออก็คือจะมีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปแล้วเขาก็กลับมาแต่กลับ่มาในฐานะศิลปินเดี่ยวแหละแต่ยังคงใช้ชื่อวงอยู่นะก็คือพี่หนุ่มกะลา
อืมใช ใช่ หนุ่มกะลา
ในยุคเราอะวงเนี้ยดังมากขอเป็นตัวเลือกของคนที่เจอมาโอ้โหเพลงนี้เป็นอะไรที่แบบดังทั่วบ้านทั่วเมืองอะเป็นเพลงฮิตแบบติดชาร์ต
ที่พูดกัน อืม เอาจริงแล้วเราเป็นคนชอบเสียงพี่หนุ่มเพราะว่าเวลาเขาร้องเพลงอะเขาร้องกินใจแล้วก็เนื้อเพลงที่เขาสื่อเนาะบวกกับเสียงของเขามันเลยแบบหลายๆเพลงอะก็ทำเอาคนฟังอะร้องไห้หลายเพลงนะ
อืม ใช่เพราะว่าเพลงอกหักเยอะมากแล้วเขาเป็นคนเสียงนุ่มแต่มีความแหบอะแหบที่นุ่มๆอะ
ใช่ จริงๆอะฉันน่ะรู้สึกใจแป้วตอนที่เขากลับมาอัลบั้มล่าสุดเมื่อปีที่แล้วกับเพลงสบายดีหรืออะ
อืม อืม
มันเหมือนเป็นเพลงคิดถึงแฟนเก่าแล้วเวลาเจอหน้าแฟนเก่าแล้วเหมือนอยากจะทักอะอยากเข้าไปทัก
อืม
แต่มันไม่กล้าแต่แค่จะพูดว่าสบายดีหรืออะมันก็ยังรู้สึกแบบ ยังไม่กล้าที่จะพูดเลยคือเขาร้องได้แบบกินใจมากเลยนะเพราะว่าตอนที่เราฟังเนื้อครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าเราชอบเพลงนี้ไปเลย
เออ อืม อินเลยอะ
แล้วเราเพลงพี่หนุ่มกะลาเขาเป็นคนสื่อเพลงดีด้วยไงเสียงเขาอะ
อืมใช่
สำหรับ T-Pop Stage วันเนี้ยคือเขาโชว์แบบเมดเล่ตั้งแต่แบบเพลงใหม่ยันเพลงเก่าเลยนะคะเพลงแรกที่เขาจะร้องเป็นเพลงจม
อืม
ก็เดี๋ยวจะต่อไปเลยนะคะ
โอเคค่ะป่ะ
อยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่าอยากให้เราคืนกลับมาได้ไหมยังคิดถึงอยู่
ลองพอจัง
อืม
เหมือนว่าเธอยังคงอยู่ตรงนี้ เหมือนว่าเธอไม่เคยเดินจากฉันไป เหมือนว่ารักของเราไม่จางหายและเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
อืม
ว้าว
แม้ว่าเธอจะไม่อยู่กับฉัน
พี่เขาดูดีนะ
อืม
แม้ว่าโลกมันจะไม่เหมือนเก่า แม้ตรงนี้จะไม่มี
เสียงเหมือนเดิมเลยอะ
ใช
คำว่าเราไม่เหลืออะไรต่อไป
่
แต่ว่าฉัน นั้นยังจมกับความหลัง อยู่ตรงนี้ ยังคงมีความหวังว่าสักวันอยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่าอยากให้เคืนกลับมาได้ไหม ยังคิดถึงอยู่ยังไม่หายไป ยังไม่ลบไม่เลือนสักที อยากให้เธอ
เพลงดูเจ็บอ่ะ
ยืนอยู่ตรงที่เก่า
ใช่
อยากจะขอเจอเธออีกสักที
คิดถึงคนรักเก่าอ่ะ
แม้จะรู้ตัวและฉันรู้ดีว่าคงจะไม่มีวันที่เธอกลับมา
โอ้โห
อืม
ร้องได้เศร้า
dynamic ก็ดีร้องก็ดี
เหมือนว่าเธอยังคงอยู่ตรงนี้ รูปของเธอยังคงวางอยู่ที่เก่า เพลงที่เราชอบฟังในตอนเช้าฉันยังคงเปิดฟัง ถึงวันนี้จะไม่มีเธอแล้ว แม้ว่าโลกจะไม่เหมือนเก่า แม้ตรงนี้จะไม่มีคำว่าเราไม่เหลืออะไรต่อไป แต่ว่าฉัน นั้นยังจมกับความหลัง อยู่ตรงนี้ ยังคงมีความหวังว่าสักวันอยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่า
เพลงเพราะอะ
อยากให้เราคืนกลับมาได้ไหม ยังคิดถึงอยู่ยังไม่หายไป ยังไม่ลบไม่เลือนสักที อยากให้เธอยืนอยู่ตรงที่เก่าอยากจะขอเจอเธออีกสักทีแม้จะรู้ตัวและฉันรู้ดีว่าคงจะไม่มีวันที่เธอกลับมา
ว้าว เสียงกีตาร์ไฟฟ้าดีมากเลยอะ บาดลึก บาดลึกมาก
อืมโซโล่ดีมาก
จริง วู้ ดี โอ้
อยากให้วันเวลาคืนกลับมาเหมือนเก่าอยากให้เราคืนกลับมาได้ไหมยังคิดถึงอยู่ยังไม่หายไปยังไม่ลบไม่เลือนสักที
ย
อยากให้เธอยืนอยู่ตรงที่เก่าอยากจะขอเจอเธออีกสักทีแม้จะรู้ตัวและฉันรู้ดีว่าคงจะไม่มีวันที่เธอกลับมา
เออดีอ่ะ
ว้าว เพลงเนื้อมันกินใจเนาะ
เออ ปล่อย
ปล่อยความคิด
อืมชอบ
ทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด
เพลงนี้เพราะ
ปล่อยชีวิตไปตามแต่โชคชะตา ปล่อยความหลังฝังใจ ให้มันได้ นชา ปล่อยน้ำตาให้มันหลั่งริน ปล่อยแม่น้ำให้ไหลลงไปจนสุดสาย
คือมันเศร้าอ่ะ
ความเนื้อเพลงของ
ปล่อย
เออ
ยุคก่อนอะ
ใบไม้ทิ้งใบร่วงลงพื้นดิน
อืม
ปล่อยให้นกหลงทาง
มันกินใจอ่ะ
ได้กางปีกบิน ไปตามเสียงที่ได้ยินในใจ
โอ้เนื้อเพลงมันกินใจแหละ
ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มีชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ ปล่อยความฝันของฉันให้เป็นแค่ความฝัน
อืม
ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวันไม่เจอ
ทำไมเขาร้องได้อารมณ์ทุกคำทุก sentence เลย
ปล่อยความรักให้เป็น แค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอเดียวดายปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มีชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ
เหมือนดูคอนเสิร์ตแบบยุคเก่าเพลง
อืม
ปล่อยความฝันของฉันให้เป็นแค่ความฝัน
เก่า
ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวัน
จะบอกว่าแบรนด์เล่นดีมากเลย
ๆใช่
ไม่เจอ
แมนเล่นดีจริง
ปล่อยความรักให้เป็นแค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอเดียวดา
แบรนด์เหมือนดูคอนเสิร์ตใหญ่อยู่นะ
ย
ๆใช่แมนเหมือนดูคอนเสิร์ตใหญ่
ปล่อยความรักให้เป็นแค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอ
ว้าว
โอ้โห เป็นคนร้องเพลงแบบ inner แบบ
อืม inner ทะลุแบบ
ดีมาก อีกนานไหม
เธอจะทำใจได้
คนละเพลง
กี่ครั้งที่บอกหัวใจพอ
วันนี้มุมกล้องเขาก็ถ่ายดีนะ
กี่ครั้งที่บอก
หมุนไปเรื่อยๆนิด
จริงๆมุมกล้อง
ช้
หัวใจ
รายการเนี้ยมันถ่าย
า
ให้รักเธอ
ดีอยู่นะ
ๆจริงถ่ายดีสวยด้วย
กี่ครั้งที่เบื่อการเฝ้ารอเพียงเธอ แต่เธอกลับไม่ รับรู้อะไรเล
อืม
ย รักเธอเท่าไรก็ไม่มีที่ฉันยืน ก็ไม่รู้ว่าฉันจะฝืนหัวใจได้นานแค่ไหน อีกนานไหมที่เธอจะรักอีกนานไหมที่เธอจะแค่
จำเพลงนี้ได้
หรือฉันควรยอมแพ้ตอนนี้เลยหรือเปล่า อีกนานไหมที่เธอจะมองเห็นอีกนานไหมที่ฉันจะได้เป็นคนสำคัญ ในหัวใจของเธอนั้นจะต้องให้ฉันรออีกนานแค่ไหน
เพลงนี้เพราะ
อืม ก็พอทุกเพลง
พี่หนุ่มเด
ดีจริง
กี่คำถามที่
เหมือนมันจะยาวกว่าแบบในรายการอะ
ตอบ
เออ
เหมือนมันจะยาวกว่าเหมือนร้องได้ร้องเต็ม
กี่วันแล้ว
อันนี้เหมือนร้องเต็มทุกเพลงเลย
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ที่
อะ
ใช่
ผ่านพ้นไป
นึกว่าเป็นเมดเล่ตอนแรกอะ
ก็ไม่รู้เลยไม่รู้เมื่อไหร ที่เธอ จะเห็นใจกัน รักเธอเท่าไรก็ไม่มีที่ฉันยืน ก็ไม่รู้ว่าฉันจะฝืนหัวใจได้นานแค่ไหน อีกนานไหมที่เธอจะรักอีกนานไหมที่เธอจะแค่ หรือฉันควรยอมแพ้ตอนนี้เลยหรือเปล่า
เสียงนุ่มจังเลยอ่ะ
อีกนานไหมที่เธอจะมองเห็นอีกนานไหมที่ฉันจะได้ เป็นคนสำคัญ ในหัวใจของเธอนั้นจะต้องให้ฉันรออีกนานแค่ไหน
อืมชอบท่อนเนี้ย
อื
มา
ม
เพลงแห่งความทรงจำ
ต้องอย่างนี้ละ ต้องอย่างนี้ละ
เออต้องโบกมือแล้ว
เพื่อใจ
ใจไว้ก่อน
ไปก่อน
อย่าเพิ่งทุ่มเทให้ฉันเลย
อย่า ทุ่ม
เลย
ฉันอาจตกเป็นจำเลยเรื่องทำเธอเสียใจ หากไม่เป็นดังเธอหวังที่ตั้ง
ตั้งใจวาดเอาไว้
สุดท้ายคงต้องกลายเป็นผู้ร้า
เป็นผู้ร้าย
ยทำลาย
ทำร้ายเธอ
เพื่อใจเอาไว้ก่อนเธอยังไม่สาย
ใจเอา ก่อน
โอ้ยต้องดี
ให้โอกาสใจเธอลองมองใครนอกจากฉัน ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือก
ของคน
ของคนที่เธอฝัน เพียงแค่นั้นก่อน อย่าทิ้งความสำคัญ อดทนรอสักหน่อย ปล่อยให้เวลาบอกหัวใจ ฉันคนนี้ที่เป็นไปใช่ไหมที่ต้องการ ให้ความรักเป็นหนังสือ เพียงแค่เธอค่อยๆอ่าน ค้นหาใจของเธอ ก็ให้ความรักเป็นหนังสือ
ชอบท่อนเนี้ยเนาะ
เพียงแค่เธอ
เพียงแค่เธอ
ค่อยๆอ่
ค่อยๆอ่าน
ค่อยๆอ่าน
าน
ค้นหาใจ ของเธอ
โอ้โหนุ่มอะไรขนาดนั้น
ว้า ว
harmony มากเลยอะเสียงอะนุ่มแบบ
จบไปแล้วกับกี่เพลงนะของพี่หนุ่มกะลา
สี่
โอ
อืมเพ้ราะว่าเมดเล่ก็ประมาณสามเพลงเหมือนแบบต่อกันในช่วงหลังสามเพลงแต่ว่าเพลงเปิดเนี่ยเป็นเพลงจมเป็นซิงเกิลใหม่
ใช่ อืม
ซึ่งเรามาพูดถึงซิงเกิลใหม่ก่อนเพลงจมคือจริงๆแล้วเราจะบอกว่ามันเป็นเพลงอกหักเพลงหนึ่งที่ ฟังเรารู้สึกแบบเนื้อสวยจัง มันไม่ค่อยหาได้แล้วในยุคนี้ต้องบอกว่ามันคือ
อืม
ลายเซ็นของพี่หนุ่มอ่ะ มันคือลายเส้นของพี่หนุ่มแล้วอะว่าแบบการเขียนเพลงแบบนี้แล้วก็แนวเพลงแบบนี้ก็มีแต่พี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม เออเราว่ามันเหมือนเป็นเสน่ห์ของศิลปินในยุค
เออ
90 ด้วยอ่ะ
อืม
การเรียบเรียงเนื้อแบบ
พี่หนุ่มศูนย์ศูนย์
เป็นการ เออนั่นแหละในยุคนั้นน่ะในยุคเรายุคเมื่อก่อนนะมันเป็นการเรียบเรียงเขียนเนื้อแบบพรรณนาเหมือนเขียนกลอน
อืม อืม ใช
อีกนิดนึงก็จะเป็นกลอนได้แล้วอย่างเงี้ยเป็นการเอาคำที่อยู่รอบตัวเราอะมาเขียนให้มันทัชกับความรู้สึกของคนอะ
่ ใช่ อืม
เออแล้วก็เป็นเพลงเนี้ยเพลงจมเป็นเพลงที่แบบไม่ move on อะ
ไม่ move on
ยังจมอยู่กับอดีตยังจมอยู่กับคนรัก ยังหวังว่าเขาจะกลับมาทั้งที่รู้ว่าเขาไม่สามารถกลับมาได้
เอออยากได้เวลาคืนกลับมาเหมือนเก่า
อยากให้
เออ
แล้วแบบว่า
เราคืนกลับมาได้ไหม
เออได้ไหม
ยังคิดถึงอยู
ยังคิดถึงอยู่
่
ยังไม่ลบไม่เลือนสักที
จริงๆร้องเป็นนิวจิ๋วได้นะเนี่ย
ใช่เพราะเนื้อเพลงมันมีการอารัมภบทอยู่แต่ว่าเราต้องลองให้มันเป็น
เพลงเนื้อเพลง ใช่
ballad ไปเลยอะคืออย่างสมมติถ้าเราจะเอาเพลงนี้มา
เออ
cover อะเพลงนี้จะต้องช้าลงและร้องให้มันเป็นเหมือนแบบ เข้าใจว่าเดินมาไกลมากแล้วจากตรงนั้น
ไกลมากแล้วจะตึงนะ
<laughs> คือลองให้มันเป็นแบบ ballad ไปเลยโดยที่
เออ
ไม่มีจังหวะร็อกมันจะเศร้ากว่านี้มันจะดิ่งกว่านี้แต่เนื้อมันดิ่งมากแล้วนะคือด้วยความที่มันเป็นเพลงร็อกแล้วผู้ชายถ่ายทอดมันเลยจะต้องมีกลองมีอะไร
อืม
perform ที่มันเป็นแบรนด์
อืม
มันจะได้ดูเป็นแบบผู้ชายร้องไงเป็นพี่หนุ่มร้องอะมันก็เลยต้องมีแบรนด์แต่ว่าถ้าในมุมของผู้หญิงเอามาถ่ายทอดมันสามารถเอาเพลงนี้ไปถ่ายทอดได้นะแต่มันจะเป็น
อืม ใช่ อืม
ballad ที่มันแบบต้องร้องให้เศร้าไปเลยอะร้องให้เศร้าแบบ
อืม
กูจะไม่มีวันที่จะลุกขึ้นมาจากหลุมได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
เออ
แล้วเรารู้สึกว่าเสน่ห์ของพี่หนุ่มคือ
เสียง
เสียงเขามันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะคือพอเขาร้องปุ๊บถึงแม้เราจะหลับตาอยู่หรือว่าไม่ได้สนใจดูเราก็จะรู้ว่าเป็นเสียงหนุ่มกะลา
อืม
แล้วก็เสน่ห์ของศิลปินยุคเนี้ยคือเขาร้องแบบไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลย
อืม
แค่มี dynamic กับ inner บวกกับเสียงเขาอะ
อืม
แค่นั้นนะก็พอแล้วถ้าเราสังเกตศิลปินยุคนี้ไม่ต้องใส่เทคนิค ad-lib หรือว่าแบบ
เออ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 
improvise ไม่ต้อง improvise หรืออะไรเลยอะ ร้องตรงๆเนี่ยแหละแต่ว่ามี
ใช่
dynamic แล้วก็มี inner ใส่เข้าไปอะถ่ายทอดเพลงออกมายังไงให้คนฟังรู้สึกอะ
อืม เราว่าเขามีความ harmony ด้วยเสียงเขานุ่มพอฟังแล้วมันรู้สึกฟังสบายด้วยแหละ พี่หนุ่มอ่ะอืม
เขาความเสียงแหบของเขาความนุ่มกับความแหบมันผสมกันอะ แล้วมันออกมาดีอะพี่หนุ่มอะ
อืม
เออ
คือไอ้แหบนั้นมันแปลว่าเสียงเขาร็อกหรือเปล่า
แหบมันเป็นเสน่ห์ของเขาเฉยๆมันเป็นเอกลักษณ์ของเขามันเป็นเสียงแหบที่เพราะนะเสียงสักๆอะไม่รู้จะพูดไงมันเป็นเสียงสักๆอะ
อืม เออคือมันไม่ถึงขั้นแหบอ่ะคือในส่วนตัวเราไม่รู้สึกว่าเขาเสียงแหบขนาดนั้นอ่ะแบบคือฟังไม่ออกเลยว่าเขาแหบแต่เราจะบอกว่ามันคือเสียงผู้ชายเสียงคนร้องเพลงร็อกเออมันเป็นแบบมันจะมีความแบบ
เออ มันสักๆ
ร้องในคออะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าแหบเลยอ่ะมันก็ต้องปีเตอร์คอปอย่างนั้นนะแหบ
เออเรารู้สึกมันมีความสักๆอะไรบางอย่างอะเออที่อยู่ในเสียงเขาแล้วว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืม อืม เออ
อืม
ก็ทำให้เราคิดถึงหลายเพลงนะเพลงปล่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือเพลงสุดท้ายเพื่อใจเอาไว้
ขอเป็นตัวเลือก
เออเพราะหลายเพลงเพราะทุกเพลงต้องบอกว่าเพราะทุกเพลง
สำหรับเมดเล่พอทุกเพลงนะแต่ถ้าเพลงที่ดังสุดก็คงเป็นขอเป็นตัวเลือกจริงๆเพราะว่า
อืม เพลงสุดท้าย มันเป็นเพลงที่ทำให้เขารู้จักคนทั่วไปด้วยไงว่าในนามของวงกะลาก็คือเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย่
ใช คือเป็นเพลงที่ในยุคนั้นแล้วมันเนื้อเพลงมันโดนใจใครหลายๆคนด้วยอะ
เออ อืม
แล้วแบบไอ้ท่อนที่แบบว่าให้เป็นหนังสือเพียงแค่เธอค่อยๆอ่านค้นหาใจของเธอ
มันคือเหมือนจะเป็นนิยายแล้วแต่ว่าลองมานั่งอ่านลองมานั่งลองดีมันจะรู้สึกแบบกินใจอ่ะ
เออมันเป็นมุมมองความรักในแบบ positive อะเพลงเนี้ย
อืม
feel มันไม่ได้เศร้าแบบเพลงเหมือนเพลงอื่นที่อกหักอกหักมา feel มันจะเป็นแบบให้ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งของเธอนะก็เป็นหนังสือก็ค่อยๆอ่านไปค่อยเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยเออสักวันหนึ่งเราอาจจะแบบได้รู้จักกันมากขึ้นก็ได้
อืม อะไรอย่างนั้น
ขอเป็นตัวเลือกแบบเพลงมันน่ารักไงเออมันก็ยิ่งแบบกินใจคน
ก็ถือว่าเป็นเมดเล่เพลงฮิตที่เพราะแล้วก็ perform ได้ดีก็คือ performance ไม่ตกเลยค่ะ stable การ
อืม
ร้อง perform แล้วก็แบรนด์เนาะต้องชื่นชมแบรนด์ด้วยเพราะว่าแบรนด์เล่นดีมาก ดนตรีเล่นดีแล้วก็เบสกีตาร์ดีมากแอดเออ riff กีตาร์ดีมากตอนท่อนโซโล่ของเพลงจมเนี่ยดี
อืม ใช่ชอบมากเลยอะไอ
อืม
ท่อนโซโล่กีตาร์ไฟฟ้า
อืม ใช่
บาดใจฉันมากเลยอะ
อึดอัดอึดอัดโอ้ย
ชอบเพราะว่าเพลงมันเศร้ามากไง
ใช่เพลงมันเศร้า
มันก็เลยบาดใจเลยอะเขาเล่นออกมาได้ดีมาก
ฉันบอกแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันถ้าพวกเราร้องอะ ballad เปียโนเท่านั้น จริงๆ เออ
เพลงจมเนาะ ดีอะ
โอ้โห ลองลองแล้วถ้ามีลายประสานนุ่มๆเนาะ
โอ้ย
แค่คิดก็แบบว่าพอแล้วอะเพลงเนื้อเพลงมันพอมากอะเพลงจมอะ
จะยังไง อืม ใช่
ก็โดยรวมคือเป็นโชว์ที่ perfect นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเสียงร้องแล้วก็การถ่ายทอดต่างๆพี่หนุ่มเป็นคน perform ได้ดีอยู่แล้วคือไม่เคยตกหรอกแต่ว่า
อืม อืม
แล้วเนื้อเพลงต่างๆที่เขาแบบถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบดีต้องบอกว่าแบบมันคือ top form อะมันคือรุ่นพ่ออะ
อืม
ทุกคนต้องเรียนรู้ไว้นะคะ หมายถึงเรียนรู้ในการเอา inner ของการเป็นนักร้องมาสื่อสารในความแบบสื่อสารเพลงสื่อสาร lyric ที่ถูกต้องการใช้
เออ
inner ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย dynamic ที่
อืม
ผ่อนหนักผ่อนเบาหรือ ความ harmony ความใช้เสียงนุ่มๆลองเอาแบบเทคนิคบางอย่างลองไปปรับใช้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ก็ประทับใจมากสำหรับโชว์ของพี่หนุ่ม
ค่ะ
ถือว่าเป็นการ comeback หลังจากแบบว่าหยุดไปเพราะโควิดเนาะถือว่ากลับมาได้ดีนะแล้วก็
แล้วก็กลับไปปิดอีกแล้ว
เรา เครียดอ่ะก็ คิดถึงไม่ได้ฟังเสียงพี่หนุ่มมานานสำหรับฉันไม่ได้ฟังสดๆมานานก็ดีใจที่ได้ฟังเขาก็ยังคงรักษามาตรฐานเสียงของเขาอะแล้วก็การแสดงการ
อืม อืม
perform ของเขาได้ดี เออก็สมควรแล้วที่เป็นตำนานคนหนึ่งที่เป็นคนที่ดังมากคนหนึ่งเขาก็ยังรักษาคุณภาพเสียงเขามาได้ยาวนานนะก็ต้องชื่นชมเขาด้วยนะคะ
legend legend ก็อ่ะทำให้เด็กใหม่ได้รู้ด้วยแหละว่ายุคเก่าเราแบบมีศิลปินประมาณนี้อยู่อะไรเงี้ย่
ใช ก็ดีใจที่เพลงเขาก็ยังดังอยู่ตอนนี้ไง
อ่ะ เพลงนี้ดังมากนะจมอ่ะ
เพลงโจมอืม
ในยุคนี้ก็ยังดัง
อืม
เนี่ยแหละก็เป็นความโชคดีของศิลปินที่ยังสามารถที่ยืนอยู่ในยุคนี้ได้เหมือนกันไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนๆนะพี่หนุ่มกะลาก็ยืนอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกยุคใครๆพี่ชา
อยู่ทุกยุคเหรอ
เอออ่ะลองมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับโชว์ของพี่หนุ่มกะลานะคะกับ
เออ
T-Pop Stage
ใช่ค่ะมาคอมเมนต์กันว่าทุกคนฟังทุกเพลงแล้วชอบเพลงไหนกันบ้างนะคะแล้วก็รู้สึกยังไงกับโชว์ของพี่หนุ่มกะลาบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเราใหม่แน่นอนกับโชว์อื่นๆของรายการ T-POP Stage นะคะฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ